อ่ะสวัสดีครับอยู่กับ Mobile Legends นะครับอยู่กับคารีนะครับดาวแห่งการสูญเสียนะครับบทบาทนักแม่นปืนนะครับพิเศษเก็บเกี่ยว damage ระเบิดนะครับพลังป้องกันอยู่ที่ประมาณ3พลังโจมตีอยู่ที่ประมาณ8ผลจากทักษะอยู่ที่4และความยากอยู่ที่8นะครับซึ่งคารีเนี่ยก็มาพร้อมกับ skin นะครับ ดาวลุ่งโลดนะครับ
Waiting for too long.
นี่ครับก็ไม่ได้แตกต่างอะไรมากมายนะครับก็ดูดีขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ มาดูที่ทักษะติดตัวของคารีนะครับ กงจักรแห่งแสงนะครับเมื่อโจมตีศัตรูด้วย skill นะครับหรือ basic โจมตีจะทำสัญลักษณ์กงจักรบนเป้าหมาย1ชั้นนะครับเมื่อครบ5ชั้นเนี่ยสัญลักษณ์กงจักรนะครับจะกลายเป็นกงจักรจริงๆและโจมตีเป้าหมายสร้างความเสียหาย 7-13% นะครับของพลังชีวิตสูงสุดความเสียหายแท้จริง สร้างความเสียหายแก่ monster ป่าไม่เกิน300นะครับ มาดู skill ที่1นะครับกงจักรมรณะนะครับปล่อยกงจักรไปยังตำแหน่งที่กำหนดนะครับและหยุดอยู่ที่ปลายทางนะครับสร้างความเสียหายเนี่ย200 แต้ม damage บวกโจมตีกายภาพแก่ ศัตรูระหว่างทางนะครับและลดความเร็วในการเคลื่อนที่ 60% และสร้างความเสียหายทางกายภาพนะครับ100 แต้ม damage บวกโจมตีกายภาพแก่ศัตรูที่อยู่ใกล้เคียงในตำแหน่งที่กงจักรไปหยุดนะครับ มาดู skill ที่2นะครับ Phantom Step นะครับ เคลื่อนที่ไปข้างหน้านะครับแล้วปล่อยนะครับกงจักรใส่1เป้าหมายที่อยู่ใกล้ที่สุดนะครับสร้างความเสียหาย150 แต้ม damage บวกโจมตีกายภาพนะครับระหว่างใช้ skill ultimate จะปล่อยกงจักร2อันใส่เป้าหมายนะครับ อ๋อถ้าเกิดใช้ skill ulti เนี่ย skill นี้ก็จะเพิ่มกงจักรเป็น2อันด้วยนะครับ มาดูที่ ulti นะครับกงจักรความเร็วแสงนะครับเปิดโหมด double lock นะครับหลังจากนี้6วินาที basic โจมตีจะปล่อยนะครับ กงจักร2อันนะครับนี่ถ้าออกของลด cooldown เยอะๆนะ คือคารีเนี่ยน่าจะใช้ skill ได้ทุกประมาณ18วิได้โอ้โหแล้ว18วิใช้ไป6วิอีก12วิใช้ได้อีกนี่บันเทิงเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราไปดูที่เกียร์ที่เราจะเล่นนะครับเดี๋ยวพี่ก็จะ test เกียร์ไปเรื่อยๆละกันถ้าว่างนะช่วงนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับก็แข่งด้วยนะครับ แข่งอีกทีวันที่7มาดูที่ item ที่เราจะใช้นะครับเราก็ใช้ ดาบล่าปีศาจนะครับแล้วก็รองเท้าว่องไวนะครับวิญญาณสีโลหิต กรงเล็บแห่งฮัตนะครับนักรบวิปลาสล่าสุดท้ายเนี่ยเป็นปีศาจคำรามนะครับเดี๋ยวเราเข้าไป test ดูว่า เราจะได้เล่นหรือเปล่า <laughs> เข้าไป test ดูว่าเราจะได้เล่นหรือเปล่านะครับ รอจับคู่แป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่าฮีโร่ตัวใหม่นะใครก็อยากแย่งเล่นนะครับ ซึ่งมือเราก็ต้องไวนิดนึงครับเราก็ต้องกดรัวๆไว้ตรงนี้ครับถ้าจำไม่ผิดมันจะอยู่ที่ฮีโร่ตัวแรกนะ จะได้เล่นไหม <laughs> กดไว้ ไอ้กดอีก2คนนะมึงอะ เร็วสิ นี่ครับหน้าต่างเกมนะครับหน้าต่างเกมก็มีการเปลี่ยนแปลง ในทางที่ดีขึ้นนะครับนี่ก็กด5คนเนี่ยเขาก็ขึ้นบอกอยู่ของเรากด3คนไม่ต้องไปดูที่รูปก็ได้ว่ามันเป็นสีทองออร่าอะไรประมาณนี้ สุ่มจับคู่ใหม่ครั้งหนึ่ง นี่เรากดไปแล้วนะครับนี่มา3ฝั่งนี้มา4แล้วเห็นป่ะ4เท่ากันแล้วอีก2คนยังไม่กดอีกครับ5แล้วเอากดรัวๆไว้ครับกดแล้วครับนี่ครับ ความไวแสงครับ
I've been waiting for too long.
เอาจริงเนี่ยคารีเนี่ย skill ปะทะที่เขาให้มาเนี่ยจะเป็นตัวนี้นะครับ จุดประกายนะครับซึ่งก็เพิ่มพลังโจมตีแล้วก็ยิงรัวๆอยู่แล้วนะครับหรือเราจะใช้เป็นตามล่าเพื่อฟาร์ม creep ในช่วงต้นเกมก็ได้หรือเราจะใช้เป็นสั่นไหวเพื่อเอาไว้หนีช่วยก็ได้หรือจะเป็นชะล้างซึ่งแบบพอโดน skill stun มาก็เปิดชะล้างยิงสวนเลย ก็ได้นะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับความถนัดเลยซึ่งถ้าเป็นจุดประกายพี่อาจจะมองว่ามันอาจจะทับซ้อนกับ ulti หรือเปล่าเพราะ ulti เป็น double lock เนี่ยน่าจะเพิ่มความเร็วในการโจมตีด้วยมั้ง เอางี้ เราลองขอฟาร์มไวๆดูเผื่อจะออกของได้เร็วนะครับ เพราะว่าก็ยังไม่เล่นเหมือนกันเนี่ยเพิ่งเกมแรกนะครับถ้างั้นเกมแรกขอเป็นเล่นเป็นตัวปกติก่อนละกันเดี๋ยวมาอัด skin ให้ดูอีกทีหนึ่ง ใช้เป็นดาวแห่งการสูญเสียนะครับ คาลี ก็ฝั่งเรามีคาลีนะครับแล้วก็มีแฟนนี่นะครับคาริน่าบาร์มอนบูโน่ใครจะแท้งครับ <laughs> แล้วก็ ฝั่งตรงข้ามนะครับมีเฟย่าอัลฟานะครับยูโดลาแฟนนี่ไฮยาบุสะครับชิบหายแล้วครับ คู่แต่ละตัวเนี่ย ulti มานี่ชีวิตแทบจะหายไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับยูโดลาหรือจะเป็นแฟนนี่นะครับหรือไฮยาบุสะเนี่ย โอ้ แล้วออกตามล่ามาทั้งทีมด้วยดูดิ น่าสงสารกันนะเนี่ยการเล่นคนเดียวเนี่ยมันก็จะเจอแบบนี้ครับแต่ว่าในโหมดจับคู่ก็ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นโหมด rank อะชิบหายแน่นะครับถ้าลงไปแล้วเจอแบบเนี้ย
Welcome to Mobile Legends!
เอานะเราก็แค่มา
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
test นะ ครับ นี่ item ชิ้นแรกเราก็จะเป็น item ฟาร์มนั่นแหละ
All troops deployed!
อ้าวกดซื้อไม่ติดอีก เลิกไม่ดีแล้วล่ะ
Faster and faster.
เราจะฟาร์ม creep ได้ไวไหม กด up อันนี้แล้วกัน
To be or not
บาร์มอนอยู่ด้วย อ้าวบาร์มอน วันนี้ก็จะเป็นกงจักรนะครับที่เป็น slow ใช่ไหม โยนเข้าไป โอ้แรงอยู่อ่ะโหโคตรโกงเลย skill มันไปหมุนอยู่ ไอเราก็ไม่เคยเล่นซะด้วย เดี๋ยวลองเปิดยิงตรงนี้ดูดิ อ๋อนี่เป็นการพุ่งนะครับ แล้วทำไมเราไม่พุ่งใกล้ๆล่ะ <laughs> โอ้กะโหลกเป็ดจริงๆโอ้นี่พุ่งสั้นมากเลยเหมือนมอสคราฟเลยอ่ะ อันนี้ก็จะมีระยะของมันสุดปลายทางนะครับ เอาจริงพี่ก็ยังไม่รู้จะอัพ skill ไหนหรือเล่นแบบไหนนะครับก็เป็นการเล่นรอบแรกนะครับ วันนี้นี่แน่ อย่าเข้ามานะ เข้ามากูวิ่งแน่ ยังเล่นไม่เป็นเลย นี่ครับมันก็จะปั่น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 นะครับ ulti เรามาแล้ว แต่ว่ายังยิงช้าอยู่เลยเนี่ย อ๋อมันก็ปาไม่ได้นะเราต้องปาใกล้ๆเพราะว่ามันบังคับไม่ได้เหมือนกับเขาเรียกอะไร ให้โยนไปตรงไหนแบบ skill ของ God หรืออะไรอย่างงี้ไม่ได้ ใช่ไหมคือมันต้องโยนไปให้สุดปลายทางอ่ะไปจนสุดขอบฟ้าอะไรประมาณนี้โอ้แต่เคลียร์ creep ดีมากเลยครับ เราจะไป test นะครับกับพี่เต่าแล้วครับ อันนี้มันมีเพิ่มพลังโจมตีไหม ไหนเปิดดิอุ้ยชุดโอ้ก็ไม่ได้เพิ่มนะ น่าจะเป็นการโจมตีคู่นะครับ แต่ว่ามีการตัดเปอร์เซ็นต์นะครับนี่ครับ300ครับก็ได้อยู่นะทำเป็นเล่นไป
An ally has slain the turtle.
แฟนนี่มา นี่ครับการโจมตี1 2 3 4เหมือนเราเติมคำในช่องว่างยังไงก็ไม่รู้ <laughs> ค่อยๆเติมทีละหนึ่งให้มันเต็มอะไรประมาณนี้ น่าสงสารกันนะ ก็เป็นฮีโร่ที่ไม่ได้มีความเร็วในการโจมตีนะครับแค่เป็นการยิง double แค่นั้นเอง
Enemy has been slain.
ความเร็วในการโจมตีเนี่ยอยู่ที่ตัวเขาเลยครับก็ต้องออกของตีเร็วนิดนึงอ่ะ เน้นไปที่ออกของตีเร็วนะครับ แล้วก็เชื่อว่าน่าจะฟาร์มได้ไวอยู่ครับถ้ายิ่งออกมีดฟาร์มแล้วก็ตัวเขาเนี่ยโจมตีแล้ว เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ โจมตีแล้วตัดเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์ครับ1 2 3นี่4ดูทีที่5นะครับโอ้โห300แม่งแรงกว่าที่เราตีอีก
Your team destroyed a turret.
ยังโหดอ่ะ โกงไปแล้ว
An enemy has been slain.
ก็โหดอยู่นะ ถ้าเล่นคล่องๆคิดว่า โอ้อันตรายเลยแหละ นี่พี่ยังสับสนอยู่เลยยังไม่ได้ดาบมารนะเขาเลยเนี่ย ไอ้ดาว skill ที่2เนี่ยมันคือแบบไหนแค่นั้นเอง
Launch attack.
มันก็ตีสะสมดาวเหมือนกันนี่
An enemy has been slain.
ไหนลองสาวตูดยูโดลาดิ ถ้ายูโดลามันไม่เห็นนะ โอ้ยยูโดลาโดนเข้าไปโอ้โหเจ็บเจ็บ เฮ้ยได้ว่ะตัดเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์แม่ง เอาไว้ยิงแท้งอะ
One strike, one skill.
แท้งนี่ดับเลยอะ นี่5นะครับจึ๊บ โอ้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 ใจเย็นใจเย็น แต่ว่า item อันเนี้ยที่มันเป็นดาบมารอันเก่าเนี่ยมันเปลี่ยนชื่อแล้ว ก็ออกยากนิดนึงอ่ะ มันเป็น item ที่ออกยากอ่ะ
An enemy has been slain.
ปาเข้าไป จึ๊กจึ๊ก
Initiate retreat.
ยูโดราจะเข้ามาผ่าคาริน่า
An ally has been slain.
โอ้ดูยังไม่ได้เลยอะ
Has been slain.
ไหนวะ เท่าไหร่วะเนี่ย 1,490
Has been slain.
เอานะใกล้ละใกล้เป็นความจริงแล้ว1,400แล้วครับ นี่แน่นี่ทำเหมือนเป็นโยนกงจักรใส่ด้วยสโล เขาว่าเป็นฮีโร่ที่เปิด ulti และตีป้อมไวมากอุชจุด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 มันก็ไม่ได้ไวเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันเป็นการยิง double นะครับ เนี่ยแต่ถ้ายิงคนรู้เรื่องเลยโคตรเจ็บเลยเนะ่ะ แล้วก็ยังไม่ได้ item สักทีเนี่ย มาแล้วครับ item ที่เราต้องการครับดาบมารนะครับ นี่ครับดูการยิงของดาบมารนะครับโคตรโกงอ่ะ ฟาร์มเต่าก่อนครับ รอบนี้น่าจะตีเต่าไวขึ้น
Strike, one skill.
บามอนช่วยกูหน่อยเด้อ นี่ครับเปิดครับยิง double ครับตุ๊ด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 โอ้โหดูเต่าแดงขาวดูทั้งขาวทั้งแดงโอ้เฟย่า ไม่เอาเฟย่า เฟย่าเห็นแล้ว
Retreat. The enemy has
บามอนเข้าไปลาดมา แต่เราจะตายหาแล้ว โดดก่อน จะโดดยังจะฟาร์มอีกดูดิ
Your team destroyed a turret. An ally has been slain.
ต้องไปเรียนรู้กันอีกเยอะครับ <laughs> ไม่ไหวครับ คือ เอาเท่าที่เห็นตอนนี้นะ ก็คือเริ่มยิงไวขึ้นมาแล้วใช่ไหมแต่ว่า คือพี่ยังไม่ชินกับการที่กระโดดสั้นๆแค่เนี้ย <laughs> กระโดดสั้นๆ แล้วก็ปล่อย skill แล้วไม่สามารถกำหนดได้ว่าให้ skill ตัวเองไปอยู่ที่ตรงไหนคือเหมือนกับสุดปลายทางพออะไรแบบนี้สุดปลายขอบฟ้า
One skill.
เอานะ เดี๋ยวก็เป็น ทุกตัวละครนะครับ ต้องใช้การฝึกฝนนะครับ เพื่อความชำนาญในการเล่นนะครับ
Faster and faster.
ได้รองเท้าใหม่ข้างนะครับ ทีนี้คารีเราจะฟาร์มไวมากเลย
One strike.
แล้วก็ยิงแรงด้วยนะ ดูเดี๋ยวยิง creep ที damage ขึ้นแบบ อย่าเข้ามา โอ้โห ไม่เป็นไรครับฟาร์มไปเรื่อยครับอย่าไปรีบครับ รีบแล้วเดี๋ยว
An ally has been slain.
กากครับ ปกติก็กากอยู่แล้ว
Killing spree. Initiate retreat.
โอ้โหได้อยู่ นี่ไงสาวเข้าไปดิสาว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 โอ้โหอัลฟาถึงกระโดด
An ally has been slain.
บอกแล้วอย่าให้ข้าโหด
Kill.
ได้ไล่ยิงเขาหน่อยทำเป็นเก่าขึ้นมาทันที
One strike, one kill.
เอาลืมเป็นนี่ sorry ลืมไปว่าทีมตัวเองมีฟันนี่ จริงๆ น่าจะอัพควรอัพ skill 2ไหม ควรอัพ skill 2มากกว่า skill 1ไหม เพราะว่ามันมี damage นะครับ แล้วก็ กระโดดไม่หนึ่ง แล้วล่างบวกกันอีกแล้วครับ มีเฟย่ามานะครับกับ อัลฟานะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดครับ เปิดแล้วก็ยิงครับ ยิงครับ ยิงจากในพงไพรครับ โอ้โห โอ้โห เฟย่าไม่เอา นี่เนี่ยเฟย่ามึงโดนตบแล้วมึงซวยแล้ว
Has been slain.
ยิงมัน ยิงมัน
Unstoppable!
ยังไม่ได้ฆ่าสักตัวเลยเนี่ย
Turtle resurrecting soon. Precision and strength.
ลูนก็ขโมยเข้ามายังไม่ได้ฆ่าเขาสักตัวเลยน่าสงสารเขาจริงๆ ไม่เป็นไรครับ เรารักธรรมชาติครับ เราต้องฆ่าเต่าครับ ใน <laughs> มีความสุขอยู่แค่ตรงนี้นะ
An ally has slain the turtle. Your team destroyed.
ฆ่าเต่าฆ่าหลอดคืองานของเราครับ ฆ่าคนไม่ใช่ครับ เราเป็นสายคุณธรรมครับ เราจะไปฆ่าใครง่ายๆไม่ได้ครับ นี่ครับดูการเปิดตีป้อมครับ แม่งเหมือนมอสครับตอนมาใหม่ๆแหละ
Destroyed a turret. Have slain an enemy. An enemy has been slain.
เฮ้ยเราก็ไม่ได้อยู่ดีปะวะ
Killing spree.
เฮ้ยโอได้ แล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยครับ <laughs> น้องมันบอกแพ้ช่วยครับ ตีเข้าไปครับ
Has been slain.
โอ้โหดูการสาวดิดูมันสาวดิ นี่คือเราเพิ่มความไวในการโจมตีให้เขาแล้วเนี่ย นี่ความไวอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยคารี100เดี๋ยวลองกดดูนะว่าเวลากด ulti แล้วมันจะเพิ่มความเร็วไหมอะ ไม่เพิ่มนะครับ skill 2ก็ไม่เพิ่ม skill 1ก็ไม่เพิ่ม ถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันน่าจะมีผลกับ item โจมตีไวๆที่เราต้องออกเองนะครับคือคารีเนี่ยไม่มีทักษะการเพิ่มความเร็วในการโจมตีนะที่เรากดให้ดูเมื่อกี้คือเราอยากรู้ไงว่าคารีเนี่ยมัน ตีไวไหม สรุปว่าเขาก็ไม่ได้เพิ่มนะครับ โอ้ยโดดแล้วโดดแล้วเฟย่า โอ้แบตนี่ครับมันเป็น character ครับโอ้โหสาวสาวสาวเข้าไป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 โดนแล้ว โดนอัลฟาครับ
An enemy has been slain.
โอ้ถ้าคารีไม่เพิ่มความเร็วในการโจมตีเราจะเอาอะไรมาทดแทนที่เพิ่มพลังโจมตีความเร็วในการโจมตีก็จะมีตอนนี้ ดาบแห่งเจ็ดสมุทรนะครับ แล้วก็เป็นตัวนี้เลยอ่ะ เอางี้เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเกียร์นะเพราะเรารู้สึกว่าคารีเนี่ยต้องใช้ความเร็วในการโจมตีมากกว่าพลังโจมตีนะครับอันนี้เนี่ยเราจะออกไอ้นี่ไปก่อน ออก เคียวแห่งลาภไปก่อนนะครับเพราะว่าเคียวแห่งลาภเนี่ย เคียวแห่งลาภมันต้องเอาไว้ดูดเลือดอ่ะแล้วเดี๋ยวเราจะออกดาบเจ็ดสมุทรกับ ใบมีดแห่งความสิ้นหวัง ไป ดูเหมือนพี่อื่นๆมึนๆนะใช่ป่ะ ไป ลองดูครับ เพราะว่าก็ยังเนี่ยเล่นรอบแรกนะครับก็ยังไม่รู้อะไรทั้งนั้นแหละ แค่มา test ให้ดูเฉยว่ามันเป็นยังไง เหมือนมีคนเห็นเหมือนมีคนเห็นในนี้ test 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 อุ้ย ความเร็ว ไปละ <laughs> เดี๋ยวโดนฆ่า
An ally has slain the turtle.
คารีน่าเราตีเต่านะครับ เรายังไม่ได้ไอ้นี่ด้วยครับกรงเล็บแห่งฮัทนะครับจะไปตีดูดเลือดอะไรขนาดนั้นก็ โอ้แต่ถ้ายิงระยะประชิดนี่ลูกกระสุนออกนี่ยิงต่อได้เลยอ่ะอย่างรัว แสดงว่าต้องเข้าไปยิงใกล้ๆเหรอเพื่อจะเพิ่มความเร็วเนี่ยนะ ใช่ไหมหรือคิดไปเอง เอานี้เราเปลี่ยนเป็นดาบเจ็ดสมุทรนะ เพราะว่าถ้าออกเป็นเข็มทอมันก็จะเบา เอาดาบเจ็ดสมุทรแล้วกัน
Request backup.
ไปแล้ว สายย่อง อุ๊ยชัว โอ้ฮายาบุสะฮายาบุสะแล้วกูทำไมโดนคนเดียวแล้วแล้วเพื่อนกูไปไหนหมดแล้วล่ะ <laughs> โอ้ โดนอีกแล้วเนี่ยความไม่เคยชินนี่แหละ คืออย่างที่บอกครับทุกตัวละครน่ะมันมีข้อดีของมันแหละขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอาข้อดีของมันไปใช้ได้แบบไหนมากกว่าครับอย่างชูอ่ะ ยุคแรกๆที่ชูเข้ามาเนี่ยคนจะอาจจะเล่นแต่ชูสายโจมตีทุกวันนี้ถ้าในแรงหรือในการแข่งขันจะเห็นชูสายแทงเยอะมากเพราะว่าเอาไว้แค่ป่วนครับ เอาชูมาไว้แค่ป่วนหรือช้อนมาให้เพื่อนคิวอะไรประมาณนี้ซะมากกว่า ซึ่งคารีเนี่ย ก็คิดว่าเขาก็น่าจะมีจุดเด่นของเขา ที่ น่าจะดึงไปเล่นดึงไปใช้ได้นะครับอย่างที่เห็นก็คือการตัดเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์ของเขาเนี่ยแหละแต่ว่าเขาก็ต้องพึ่งความเร็วไม่งั้นจะตัดไม่ได้ พี่ยังคิดอยู่เลยว่าถ้าออกเกียร์แท้งพี่เลนเนี่ย คารีจะยืนได้นานแค่ไหนนะครับแล้วก็ยืนตีไปเรื่อยๆเนี่ยเพราะว่ามันก็แรงเนี่ยเห็นปะ บูโน่เราไปเล่นหลอดแล้วนะครับ ดาบเจ็ดสมุดแม่งก็แพงเหลือเกินตั้ง 1,500 ไปช่วยบูโน่ก่อนครับสาวครับโอ้ โหตีแค่2ทีตายแล้ว คารีโหดเหลือเกินนะครับตีหลอด2ที บูโน่บอกกูยิงตั้งนาน เนี่ยอย่างที่เห็นครับคี500เอง แต่ว่าเวลากงจักรเขาเต็มเนี่ยแรงกว่า500อีกแต่ว่ามันก็เป็นการโจมตี5ทีอะนะมันไม่ใช่การโจมตีทีเดียว นี่ครับดูครับ500ครับแต่เวลากงจักรขึ้นนี่ น่าจะหลายอยู่บาลมอนโดนตีนแน่ นี่ดักสาวนี่ดีกว่าดักสาวดักสาวอัลฟาดักสาวดัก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 ยิงยิงยิงฟรีมีที่ไหนมีที่เนี่ยแหละเอ้าโดนยูโดล่าผ่าหัว โถ อุตส่าห์แอบยิงเนียนๆใกล้ได้แล้วครับดาบเจ็ดสมุดนะครับ ขายนี้เลยก็ได้อะ เพราะว่าเลเวลเราก็สูงแล้ว แล้วก็อันสุดท้ายเดี๋ยวเราจะออกเป็นตัวนี้นะครับ นี่ออกเป็นอันนี้ เขาจะได้ยิงเร็วๆขึ้นไปอีก มา เดี๋ยวเรามาดู speed การโจมตีตอนนี้นะครับอยู่ที่ 1.96 แล้วนะครับ 1.96 ถือว่า ก็เยอะมากนะสำหรับการยิงนะครับแต่ว่าตันสุดเนี่ยมันอยู่ที่ 2.5 เฮ้ยอย่าเพิ่งจบดิให้กูขอของอีกอันนึงก่อน ก็จริงๆหลักๆแล้วก็มาแนะนำ skill นะครับแล้วก็ แนะนำ skill นั่นแหละของคารีนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวว่าจะเอ้ยลืมทำอะไรอย่างนี้ ไม่ครับช่วงนี้ก็ แข่งนะครับแล้วก็ ถามว่าซ้อมไหมก็ยังนะ <laughs> ซ้อมแข่งคืออะไรครับ ก็อย่างที่บอกครับทีมพี่ก็เล่นกันแบบ ต่างคนต่างเล่นมั่งครับถึงเวลาอยากเล่นก็เล่นนะครับ
Team destroyed a turret.
แต่ก็อาจจะมีบ้างนะครับก่อนแข่งอะไรอย่างนี้มันก็ต้องนิดนึงนะครับ ลอง test นะครับว่าเอ้ยเล่นแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างนี้เรื่องปกติ
Enemy has been
เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งฆ่ากันหมดดิยังฟาร์มไม่เสร็จเลย <laughs> เกมนี้นี่ไม่มีอะไรเลยครับ ไม่ตีไม่ตีไม่ตีเราไม่ตีป้อมอ้าวคลิปตี ก็เป็นว่าเอาเป็นว่าเป็นการแนะนำ skill กับ skin ละกันนะครับเพราะว่าอย่างที่เห็นนะครับ คือ ใช้ซุ่มนะครับโจมตีถ้าเกิดมีเพื่อนที่เป็นแท้งดีๆเนี่ยอย่างไทเกียวหรือตัวอะไรที่หยุดให้นะครับสามารถให้คารีเนี่ยเข้าไปสาวรัวๆได้เนี่ยโอ้ไม่กี่วิตายแน่นอนอย่างที่เห็นครับความแรงในการโจมตีแรงมากนะครับ ซึ่งก็ถ้าจะให้เขายิงไวๆเท่าที่จะยิงไวได้ก็น่าจะ work แล้วก็มี item อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือขนนก ขนนกก็เพิ่มความเร็วในการโจมตี 30 แล้วก็มีการค่าพลังโจมตีจาก AP อีกซึ่งไม่รู้ว่าถ้าเอามาใช้กับคารีเนี่ย มันจะเพิ่มค่า AP ในการยิงเท่าไหร่นะครับแล้วก็เพิ่มความเร็วในการโจมตีมันก็จะเป็น damage เวทขึ้นมาอีก damage หนึ่งซึ่งก็เป็น item ที่น่าสนใจนะคือ item ที่น่าสนใจตอนนี้ที่เห็นเนี่ยก็คือ item ที่ทำไงก็ได้ให้คารีตีไวที่สุดอ่ะ โดยที่ไม่จำเป็นต้องคีหนักๆก็ได้เอาตีไวให้สุดอะไรเงี้ยเพื่อที่จะให้คารีทำ damage ได้เยอะมากนะครับเพราะว่าเวลาคารี double เนี่ย เอาง่ายๆเหมือนคารีมี attack speed 500อ่ะเพราะว่าเต็มมัน250เวลามันยิง double ก็เท่ากับคูณ2ใช่ไหมมันก็จะถี่มากนะครับก็โอเคครับถ้างั้นก็จบคลิปนี้แค่นี้ละกันฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ